มีประกันสังคมแล้วทำไมเราต้องมีประกันสุขภาพด้วยล่ะ วันนี้อูมีคำตอบมาให้นะคะสำหรับหลายๆคนนะคะที่ทำงานประจำอยู่นะคะแล้วก็มีประกันสังคมมีสวัสดิการของบริษัทอยู่แล้วนะคะ แล้วเราจำเป็นต้องมีประกันชีวิตประกันสุขภาพหรือเปล่า อันนี้นะคะในการเตรียมการวางแผนนะคะ ในเรื่องของการทำประกันเนี่ยอันนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะ ว่าแล้วแต่ว่าใครมีความกังวลมากน้อยแค่ไหนนะคะ บางคนมีความกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของเขามากเลย ไม่ว่าจะกลัวจะเป็นโรคร้ายแรง กลัวจะเป็นโรคมะเร็ง กลัวจะเป็นโควิดนะคะ กลัวจะเกิดอุบัติเหตุ ก็เลยอยากจะมีตัวประกันอีกตัวหนึ่งเพื่อทำการคุ้มครองนะคะ เพื่อเป็นการลดระยะเวลาในการที่เราไปพบคุณหมอนะคะ มันสามารถที่จะช่วยนะคะในเรื่องของความสะดวกสบายหรือความรวดเร็วให้เกิดขึ้นได้นะคะ ในส่วนของประกันสังคมก็ดีค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะสำหรับใครที่ใช้บริการมาแล้วนะคะ ประกันสังคมนะคะ ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละโรงพยาบาลก็จะจัดสัดส่วนให้นะคะ ว่าประกันสังคมจะอยู่ตรงไหน ขึ้นไปชั้นไหนตรงไหนเวลาไหนนะคะ แต่ในส่วนของประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพในส่วนที่เราซื้อเพิ่มนะคะ เราสามารถเข้าไปพบกับคุณหมอหรืออาจจะวางแผนนะคะ ในเรื่องของการพบหมอเฉพาะทางได้อย่างรวดเร็ว และมีการรักษาอย่างทันท่วงทีนะคะ บางทีในเคสกรณีที่จำเป็นจะต้องรอนะคะ แต่ถ้าเรามีบัตรประกันตัวนี้ก็จะสามารถช่วยล่นระยะเวลาได้นะคะ ตัวนี้นะคะวางแผนดูนะคะ อันนี้ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลเป็นความเห็นส่วนตัวนะคะ ว่าบางคนอาจจะมีการวางแผนและอยากจะทำเพิ่มนะคะ หรือบางคนอาจจะพอใจในเรื่องของการที่เราทำสวัสดิการหรือว่าใช้ในเรื่องของประกันสังคมก็ดีอยู่แล้วอย่างนี้นะคะ ก็ได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะ แต่ในส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ที่จะทำประกันสุขภาพเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็สามารถติดต่อตัวแทนนะคะ อุกรุงไทยแอคซ่าได้นะคะ มีทั้งประกันสุขภาพประกันชีวิต ประกันอุบัติเหตุนะคะ และประกันที่ครอบคลุมในเรื่องของการวางแผนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกษียณอายุนะคะ หรือการวางแผนให้กับลูกนะคะ เรื่องของการศึกษานะคะ รวมไปถึงเรื่องของการวางแผนด้านสุขภาพของเราด้วยค่ะ ติดต่ออุได้นะคะ อุกรุงไทยแอคซ่าค่ะฝากติดตามนะคะ เพจไหนเล่ามาสิและย้ำคิดย้ำประกันค่ะที่สำคัญนะคะอุแอคซ่า Channel ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ